เอ้าแม่แกงเสร็จแล้วอะ
เหลือแต่จัดผักแล้วไอ้อ้วนเอ้ย ตื่นสาย
<laughs> จัดผักกินกับอะไรคะแม่
แกงเขียวหวานสันในหมูลูกกินกับขนมจีน
อ๋อ ค่ะ
จัดผักสวยๆสักจานหนึ่ง
ค่ะแม่ อันนี้อะไรอะคะแม่
ได้ อันนี้คือขมิ้นขาวลูก
อ๋อ ลูกนึกว่าขิง
ไม่ขมิ้นขาวแล้วก็เอามาจักให้เป็นดอกจำปี
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อันนี้หอมแดง
หอมแดงก็กินเป็นผักเหนาะได้นะ
ค่ะ กรอบๆเลยค่ะ ทำไมต้องแกะสลักอะคะแม่
มันเป็นสุขทางใจเล็กๆของแม่ลูก
ค่ะ
ได้นั่งปั้นตุ้งปั้นติ้งชะมดชะม้อย
<chuckles> มีความสุขใช่ไหมคะ
สบายใจละ ค่ะ เห็นไหมผักแม่
สวยค่ะ แกงแม่ก็อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะ
เกษียณเกษมสุขนี่ลูก
ลูกก็พลอยอานิสงส์ทำคอนเทนต์ด้วยนะคะแม่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มันคือความสุขผ่านอาหารของแม่ลูก
วาสนาอ้วนอิงแท้ๆเลยพี่ๆคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้อ้วน